สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ภูเก็ตค่ะ คือเราบอกชื่อได้ไหมอ่ะ เดอะสเลทที่ภูเก็ตนะคะ เราก็มาเที่ยวแล้วก็ข้างตรงเนี้ยอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม น้องพิมพ์อยู่ตรงนู้น คือเขาเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ตื่นเต้นกลัวลูกเดินมา เขาเล่นน้ำอยู่ ก็คือว่าข้างนอกอ่ะ มันจะมีเป็น shower outdoor ก็คือห้องอาบน้ำที่อยู่กลางแจ้ง แล้วมันจะมีเป็นถังใช่ไหม แล้วมันแบบว่าแรงมาก แล้วป๊าก็บอกว่าเนี่ย ไปลองยังทุกคนเนี่ย ป๊าไปลองอาบแล้วเนี่ย ห้องน้ำอันเนี้ยน้ำหูมันหล่นลงมาแรงมากเลย อาบน้ำสระผมนะ ฟองเต็มหัวฟู่ทีเดียวหมดเลย แล้วก็เลยไปโม้ค่ะว่าว่ายน้ำเสร็จไปอาบน้ำอันนี้นะ แบบไปรีวิวด้วยไปรีวิวด้วยน่าสนใจมาก เขาบอกโอเคโอเคอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็เลยจะแกล้งเขาค่ะ นี่เป็นแผนที่ป๊าคิดนะ ก็คือระหว่างที่เขาสระผมอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็จะฟู่ลงมาปกติเขาก็จะต้องหลับตาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะเอาแชมพูอะบีบใส่หัวเขา บีบใส่หัวเขา แล้วก็ล้างแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ออก บีบใส่หัวเขาล้าง เอ๊ะทำไมมันไม่ออกอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วดูซิว่าเขาจะจับได้เมื่อไหร่ โอเคไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนเทอะ ป๊าไปเทนะ หรือว่าไง
ไม่ใช่เทเนี่ย
แม่เทเหรอ อืม ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาขึ้นจากน้ำมาแล้วก็มาอาบแล้วค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม คือ อันนี้คือเป็นห้องอาบน้ำ outdoor นะคะ เป็นแบบว่าห้อง shower ที่ป๊าป๊าบอกว่าเป็นน้ำที่แรงที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาลองกันค่ะ
อ่ะ มันเป็นถังเลยนะ เป็นถังแล้ววันนั้นป๊าบอกแม่ว่า เธอลองไปสิมันจะแบบรูลงมาอย่างนี้แบบว่าเกินต้านทานมากเออดูด้วยอ้าวหนีก่อนค่ะ
แล้วเป็นไง
ว้า
ดูดิคือมันแรงมากนะ
ว
มันแรงมากอ่ะเดี๋ยวพิมจะมาอาบน้ำสระผมตรงนี้ค่ะ
มันดูไม่แรงนะคะ ว้าว
อ่ะ
มาทำไมครับมาทำไมครับ
แรงมากค่ะ
เป็นสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นเป็นถังไม้
เออ
หรือสนใจไปไว้ที่บ้านเราสักอันไหมคะแคมูล
เออเอาไว้ตรงไหนคะ
ที่จะอาบโชว์นะคะ
เรา อาบโชว์อ่ะเอาพอแล้วค่ะมันเยอะขนาดนั้นเหรอคะ อ่ะพอให้ทั่วก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพอให้ทั่วพอให้ทั่วก่อนพอให้ทั่วก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะสาธิตการล้างนะคะ ว่าล้างแบบแป๊บเดียวออกหมดเลย เดี๋ยวให้ทั่วทั่วก่อนนะทั่วทั่วก่อนยังเลยลูกยังมีฟองอยู่เลยอ่ะ ยังมีฟองอยู่เลยอ่ะลูกฟองเต็มเลยอ่ะลูก ไหนไหนลองเดินออกมาดิดูดิมีฟองป่ะเดินออกมาดูดิไหนขยี้ดิ ฟองยังอยู่นี่ ไม่ล้างยังไงอะฟองเต็มเลยอะลูกไหนแม่ดูสิเดินออกมาสิ เอ เอ๊ะทำไมยังมีฟองเต็มเลยอะลูก ดูล้างเกลี้ยงๆสิเอามือข
น้ำแรงแต่ว่าฟองที่นี่นิสัยแย่มากค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากออกมาจากหัวแล้วสักที
ไหนไหนแม่ดูซิออกยัง
เอาละคะ
ยางข้างหลังเต็มเลยลูกไหนขยี้ก่อนขยี้ก่อนโอ้โหฟองเต็มเลยลูก น้องพีมันยังไม่ออกเลยหนูล้างดีๆสิคะล้างดีๆไหนไหนหันหลังให้แม่ดูซิเดินออกมาซิเดี๋ยวเดี๋ยวดูซิให้มันยังไม่ออกอะลูกไหนขยี้ดีๆก่อน เออมันไม่ออกเลยอะลูก เป็นไงอะฮะ มันยังไม่ออกเลย
อะไร
เขาหันมาเห็น
ป้าป้า ป้า
อะไร
พิมพ์รู้เปล่าว่าเขาทำอะไรพิมพ์
เขาเทแชมพูใส่หัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยไม่ออกหมดสักทีอ่ะล้างไปล้างไป
โอ้ป้า
จริงๆล้างพูดหมดแล้ว
หนูก็ว่าทำไมน้ำมันแรงขนาดนี้แต่ว่ามันไม่ออกสักที
ป้าพลาดเลยกำลังไอ้นี่เลยนะแล้วก็หันมาเห็นพอดีเลย โธ่เอ้ยอ่าน้ำแรงสะใจไหม
น้ำแรงไหมล่ะแรงไหมล่ะ
โหแรงสะใจมากค่ะ
จริงๆแล้วถ้าไม่ราดแชมพูอ่ะทีเดียวหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออโอเคโอเคค่ะอ่ะ
จริง
นี่โอ้โหดูนะคะ
โอ้โหป้าป้าคะ
ตอนนี้น้ำที่ท่วมวิลล่าเรากันแล้วอ่ะ
เออถือว่า
โหฟองเยอะมากค่ะ
เพราะว่าล้างเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที โอ้โหเสียงดังมากเลยตะกี้ต้องตะโกนตะเบง
ตอนนี้อยู่รีสอร์ทที่ภูเก็ตนะเดี๋ยวไปติดตามใน Small World ว่าที่ไหนยังไม่บอก
โอเคค่ะคอยติดตามชมนะคะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายหน่อย
คอยติดตามดูบ๊ายบาย
งั้นสำหรับคลิปนี้ค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
เดี๋ยวอาบน้ำต่อ